อันนี้อะไรอ่ะ ครับ
แค่นี้เหรอ
bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye จุ๊บจุ๊บ
วันนี้มาแสดงความยินดีค่ะ
ก็ดีค่ะก็นั่งรถมาด้วยกันนี่แหละค่ะ
แอบลุ้นกันไปไหมคะว่าเขาจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์วันนี้คุณ
ก็อยากได้หลายดอกแบบนี้ละค่ะ เพิ่งรู้ว่ามีดอกไม้ให้ ไปซื้อมาตอนไหนนะ
เตรียมไว้แล้ว2 วันแล้ว
ดูเหนื่อยไหมคะพ่อลูกอ่อน
พอลูกอ่อนอวยพรแม่หรือยัง
อวยพรทุกวันครับก่อนนอน
อวยพรว่าอะไร
เหมือนไหว้พระคาดหวังอะไรก็เห็นเป็นผีไง ก็เห็นอะไรอะไรอะไร อะไร
แค่จะเช็ดเหงื่อให้สะดุ้งทำไม
อวยพรทุกเช้าพี่ผมบอกว่าสวยมากสวยเกิน เขาบอกว่าเธอตอน
ลูกอยู่ลูกอยู่ เออ